ลุงไตตัวนี้ตัวใหญ่มาก
งัดขึ้นมาแล้วปลาเก๋าโอ้ยปลาเก๋าพอยก
โอ้
ยกขึ้นยกขึ้นเอ้ย เก่งมาก ไหนไหลหน่อย นี่ โอ้ย สุดยอดแจ๋ว ฝนมา สวยยกอย่างเดียว ยกอย่างเดียว มันละน้ำเบา
วันนี้จะเอามากเลยนะครับแหม
ครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ จากนี้นี่เรียกว่าเป็นตำนานเลยนะ โอ้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะดึงเบ็ดมาแล้วนะครับโอ้โห ปลาอะไรกันครับเนี่ย
ปลาอะไรลูกปลาอะไร
ค่ะ
นี่อยู่ข้างบนน่ะ
ข้างบนนี้
นี่
ปลาอะไรอ่ะ
ฮะ
ปลา
ใครเรียกที่นี่เขาเรียกไอ้อมไข่ บางคนเขาจะเรียกหีเข้าหีออกระวังตรงแก้มมันอะไรเงี้ย มันกินอร่อยนะแต่มันแทงเก็บ
ปลา
ไอ้อมไข่ที่เนี่ยครับบางคนก็เรียกไอ้ตาโต บางคนก็เรียกไอ้หีเข้าหีออก มันแทงแล้วมันเจ็บมันปวด เก็บปวดปวดคันๆน่ะ ครับถ้าคนแพ้
โอ้ย ไม่รอละ โอ้ยไม่ได้สักที
อร่อย
เอาขึ้นมาลูกมันถึงหมายมาแล้ว
เดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ไหลเดี๋ยวเรือไหลไปถึงเนี่ยดูก็จมเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว ร้อนไหมลูก ร้อนไหม
ไม่ครับ
ไม่ร้อน คิดว่าวันนี้เราจะโดนฝนกันไหม
ไม่ เต็มแน่นอนบอกเลย
ฮะ <laughs>
ลุงไต่เป็นคนถ่ายลุงไต่ว่า ใส่ตะกร้าเลยนะครับพี่น้องประชาชน
แจ๋ว เต็มที่ เต็มที่นะ
นี่
แจ๋วแจ๋ว สวยงามสวยงาม ไม่ถ้าอยู่ในที่มันก็จะได้รู้อย่างนี้เอาเจ๊โดนแล้วเว้ย ครับ โอเคครับ
เออพันกันป่ะเรา
อะไรอะไรเล่นอะไรกัน เฮ้ยเงี้ยเต็มแม็กหรือเปล่า ฮะ
เต็มแม็กเลยอ่ะ
เต็มแม็กหรือเปล่า
น่าจะ3 ตัว
เบ็ดมีหกดิ
สายดมสาย
โอ้โห
นี่นี่นี่
โอ้โหเขาแบบ
กี่ตัว
ดูเขาดูเขา
<laughs>
นี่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 
โอ้ยโอ้ยกินอีกแล้วเอาดูเขาทำดิ ดูเขาทำดิ เฮียปวดไม่ทันมันเหนื่อยนะเฮีย <laughs> โอ้คิดถึงเฮียเอ๋จัง คิดถึงนะครับเฮียเอ๋โอ้ยมาเยอะปลาหมายนี่ไม่เคยมาเลย หมายใกล้บ้าน2 ตัวครับ หาเรื่องเหนื่อยแล้ว นี่ นี่ครับนี่ก็กองพื้น ที่นี่
ตก2 คันนี่เพราะว่า เกี่ยวเหยื่อมาให้ลูกแต่ลูกไปนอนแล้วพ่อเลยต้องรับผิดชอบ
<laughs> ปลาเหลืองไซส์สวยครับ
2 คัน
ทำกินอย่างเงี้ย พอมันหลุดไปมันไม่ค่อยเอาเงี้ยมันอยู่เฉพาะที่ มันเหมือนเป็นก้นครกอ่ะ ตรงเนี้ย หลุมอย่างดีเลยอ่ะมันทิ้งสมองไม่ได้อันตราย
เร็วนะเร็วนะเกี่ยวเร็วกินเร็ว เกี่ยวช้ากิน ดมกลิ่นดูดมกลิ่นดู
ปลาอะไรก็ไม่รู้กินยังโดนแล้วนะ ไม่ใช่เหลืองมั้ง ไอ้ลิงมั้ง อะไรเนี่ยโอ้หางบ่วง
โอ้โหปลาอะไรอะ
หางบ่วง
เอ
นู่นปลาเหลืองอยู่นู่น
๊ โอ้ยมันกินไม้โอ้โหกินหัว บนเลยอะ
หางบ่วงใส่อย่างงี้แหละชอบ
เดี๋ยวมันหลุดกองก่อน
ใช่เดี๋ยวเราเข้าใหม่ แล้ว เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันน่ะ ตัวเดียวเองเหรอไม่ยอมไม่ยอมรอพวกก่อน
นี้ด้วย
รอพวกก่อนไงน้ำลึกไงเราต้องเอาขึ้นไม้คุ้มไง เดี๋ยวโดนแล้วเหรอโดนแล้วน่ะ จริงนะ
ไม้เหรอ
ทีละตัว100 ทีก็100 ตัวแล้วจ้า
ใช่ใช่
สวยๆ ไปจะกินไหมเนี่ยเอาเปรียบป
กินกินกิน
ลาฝูงอ่ะ
หนูใส่ตัวเดียวเองอะ
เหรอ นู่นน่ะสวยๆเดี๋ยวน้ำมันยังไม่เคี่ยวครับเวียนเอาตรงนี้แหละเอาเนื้อก่อน
โอ้หลุดแน่ๆเลย หลุดไหม
อยู่
ไม่อยู
สองตั่ว
หนูใส่ปลาหมึกเหรือปลาหมึกกันเนี่ย ไม่ได้ใส่ปลา
ไม่ได้ใส่เหยื่อเอาเปรียบปลาหน้าดูเลยรีบไม่รู้จะรีบไปไหน
ผมไม่ทำเพื่อนเนาะ
ดูดิดูดิ
ไปให้ไอ้น้องพูดปลาเก๋า
ตัวใหญ่อะ ใหญ่เหรอ เด้งด้วยปลาเก๋าเปล่าวะ
ไม่
มันหลายตัวนี่โอ้ย
โอ้
เต็มแม็ก โอ
ย้
ย6 ตัว เต็มแม็ก
ไม่ได้ใส่เหยื่อเลยนะ
ฮะ
หนูไม่ได้ใส่เหยื่อหนูใส่อันแรกอันเดียว โอ้โห ใส่ไปที่ระทึกแล้วโอ้ มันมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยว
น้องน้องไรพวกเพื่อนน้อง โอ้โห
โอ้ถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปไว้หน่อย เจ๊เดินไปนู่นเดิน ไปนู่น
โอ้โห ได้มาได้ไหม
ของผมกินแล้ว
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็เอา
ตัวใหญ่
กินแล้ว หลุดไปแล้วเหรอ โอ้ยจะเอา6 ตัวเขามั่งหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย
ผมไม่กินปลาหมึกนะเนี่ยสงสัย
ไปเหลือ2 ตัว
เหลือสองตัวมันกินด้วยกันหรือเปล่า
เหลือ2 ตัว โอ้สู้เจ๊ไม่ได้เจ๊ก็ล่อ6เต็มแม็กเลย ใส่สวยใส่สวย โอ้ย สุดยอดแจ๋ว
มาเอาให้คุ้มเลยนะรอบนี้
โอ้ย โอ้ยเสียดาย ปลาโชกุนเลยอดเลย กินหนัก
โชว์เอ้ยโชว์ไอ้เก๋ามันกินหมึกอ่ะ
เก๋าลายครับเก๋าลาย โอ้โห
อย่าดิ้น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 
น้ำเป็นน้ำขึ้นในวานเนี่ย เป็นน้ำขึ้น ฝนลงแล้วทางนั้นน่ะ ลงห้องขา ใช่ไหมเนี่ยใช่
เนี่ย ไปดิ
กินสดๆเก๋า
เขาไม่เก๋า
เฮ้ยเก๋าทานเก๋าทาน
โอ้โห ตัวใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวไปตกเลยนะ
โอ้ยเมื่อกี้โชกุนจะ ได้เป็นพระเอกแล้วอดเลย ขาด กินแรงเมื่อกี้เนี่ยฝนมา สวยยกอย่างเดียว ยกอย่างเดียว มันละน้ำเบา ปลาเก๋า
โอ้มันหลายอันนี่ว่
ของผม เก๋าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าให้หลุดเด้ออย่าให้หลุด
สองแท้
ไอ้
อ้าว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แท้
ว่ามันหนักเป็นพิเศษ
หลอดตะกัว <laughs> โอ้ยหลุดมาดิ
หลุดพอดีครับ
สวยงามสวยงาม
แหมว่าจะได้ขุดเหมือนเมียสักหน่อยนะ
<laughs> เห็นวิ่งปีนไม่รู้ผมยังสันนิษฐานเลยของผมมันขาดแล้ววิ่งไง ออกมาครับ นี่
มันตกบ้าง มา
ตกได้เหรอ ร้อนนะโชกุน ร้อนนะลูก
กินปูมาด้วย
นี่ปลาเก๋า เก๋า
ลบลบลบ ตะกร้าพ่อไปไหนวะ
ลูกไก่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
งัดขึ้นมาแล้วปลาเก๋าโอ้ยปลาเก๋าพอยก
โอ้
<laughs> ยกขึ้นยกขึ้นเอ้ย เก่งมาก ไหนไหลหน่อย นี่แจ๋ว
กดไลค์เลยนะครับ
แจ๋ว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 
สาย
โอ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะ
ได้เก๋าตัวใหญ่มากเลยแม่ฝั่งนี้
เก่ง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 
เหยื่อมันกินดีมากบอกเลยแม่
แจ๋วแจ๋วแจ๋วลุงไตติดแล้วลุงไตติดแล้ว
มีชามเดียวไม่อิ่มอ่ะ
โอ้ย ไปแล้วโชกุนเอ้ย
ดูนะ ตัว
นี่ไปพร้อมกับเบ็ดเลย ตายแล้ว
พอแล้วเยอะ
ลงกัน
มันเสียสมาธิ
<laughs> โอ้ยสองตัวเลยอ่ะแจ๋วแจ๋ว แจ๋ว
เบิ้ลสองตัวเลยทีเดียว
โอ้ยแจ๋ว
มีเก๋าลายกับเก๋าปกติด้วยนะ
โอ้โห เก่งมากเลย ไหลไหลไหล นี่ โอ้ลุง
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โชกุนตกต่อนะครับ
นู่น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  โอ้โหแจ๋วมากหนูดูปลาได้ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ ตอนนี้พ่อก็ได้นะครับ
หมายอะไรลูกหมายนี่เด็ดไหม
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ
หมายปลา เก๋า
very good very good เลยนะครับ
เฮ้ย จับปลาอย่าจับหางครับมันจะสะบัด ใช้ผ้าดีกว่าใช้
มันไม่ดี
เสียว
ผ้าดีกว่า
นะ
เหลือเกินหนูไม่เคยจับปลามาก่อนนะเนี่ย
ใช้ผ้า เอาผ้าไงผ้ากับป๋าไง
ถ้าเคย
ปลาสากปลาสากปลาสากเธอ
โดนอีกแล้วเหรอ น่ะ
เอา
ปลาสาก
ซาบิกิหมดแล้วมีแต่ซาบิกิ20 บาท
โอ้ยโอ้ย
จะดึงมาดิลูกโลลงใส่
แกล้งลุงไตนี่ แจ๋วเลยอ่ะมาลุงไตปลดมา เก่งมาก
ลูกไตแต่หนูไม่เคยจับปลามาก่อนเลยนะ
เอาหน้าหนูต้องหัดปลดนะ เอาหน้าหนูต้องหัดปลดนะ
นี่จับกำไม่ได้ลูกจับปลาต้องใช้ผ้าจับอย่างเดียวเดี๋ยวมันดิ้น
ว้า
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
โดนอะไรลูก
ตัวเองจับไปแล้วไปปล่อยตะกั่วลง
ต้องมีบัตร
เก๋า เมื่อกี้กุตลานี่เก๋าลาย สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
สวยงามสวยงาม กุตลาด
อีกแล้ว
กุตลาดกุตลาด
เอาลงไป
โอ้ยกุตลาดอีกแล้วตัวที่สามของเราครับ โอ้ยแจ๋ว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  โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ย
อุ้ยตัวที่สาม
ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หก
เป็นไงลูกดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจมากไอ้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วใช่ไหม แจ๋วแจ๋ว
ถึงเราจะ ไม่ได้ไปลอยสายนะครับ
โอ้ย
อยากลอยสายมากเลยวันนี้
โอ้ยวันนี้ไม่เอาแล้ววันนี้เน้นปลาเก๋าแล้วลูก
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
ปลา เก๋าแล้วปลาเก๋าแล้ว
หัวหมึกหมดแล้วมั้งนะลุงไต
อุ้ย
นะลุงไต
ฮะ
หัวหมึกน่าจะหมดแล้วเนาะ
หมดยัง กิน อ่ะเจ๊เอา โดนอีกแล้วเหรอเอา นู่นไล่กันเลย
โอ้โห
แถวเลย
โอ้โหคนนี้สวยอ่ะ
อยู่ ไอ้เก๋าอีกไหม
ขาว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 ลาย
เฮ้ยตัวดำ ลายเอ้ย
ลาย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 ก็โอลายก็โอ
หอยอ่ะ
อะไรนะ
หอยอ่ะ
ไปเอามาจากไหนนักหนามุกเขาเนี่ยฮะ ปลาเก๋าลอยแล้ว
ฮะ
ปลาเก๋า นั่นลายพ้อยมาแล้วน่ะ
โอ้โห
โอ้ย ว้าว
อ๋อ
ฝั่งนู้นโดนอีกอะ ค่อยๆเล่นกับมันครับ เผื่อจะเป็นไอ้กุศลาดอีกอะ ไม่ยอมกันเลยอะสองคนเขา
ไม่ได้เลยได้คนละสองตัวเลย
<laughs> แต่ว่ากินกดอยู่เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะขาวๆนู่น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 อุ้ย
อุ้ยมันจะหลุดแล้วอ่ะ
หางบวงแหม
โอ้โหนึกว่าได้กุศลาอีกเออ
นึกว่าจะเป็นไอ้กุศลาดอีกแล้ว
อืม
ไม่เบาเหมือนกันนี่ ไม่เบามือไม่เบาเหมือนกันนี่ลุงไก่
ฮะ
โอ้ยเอาเยอะ
ลอยฟ้าวับ
เอาละเอาละ
อยู่ว่า หลุดแล้ว ไม่ได้แล้ว อ๋ออยู่ ว้าวเก่งเก่งเก่ง
โอ้ระวัง ปลาอะไรเนี่ย
หางบ่วงหางบ่วง สนุกสนานกันไปครับกับทริปวันนี้เนาะ โอ้โหเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม
เหนื่อยพอสมควรนะครับ
เหนื่อยพอสมควรแต่ก็แลกมาด้วย
ความสนุก
ความสนุกนะ
ความมัน
ความมัน
ความเต็มอิ่มเอ้ย มัน
<laughs> ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ขึ้น รุ่นขึ้นแล้วน่ะขึ้นผิวน้ำแล้วน่ะ ปลาอะไรเอ่ยหนักไหมอยู่ไหม อยู่ไหม มายังมาแล้ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้เก๋า
เก๋าลายเก๋าลายด้วย
โอ้เก๋าลายเก๋า
ปลาที่มีลายมักจะอร่อย
เยี่ยมมาก แจ๋ว
เดี๋ยวเลยนะครับ
อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โชกุนด้วยนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์อะไรอีกคลิปหน้า
ฝาก คืบไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับอย่าลืม
แก้ว
เอื้อมไปกดกันเยอะๆนะครับ
แก้ว <laughs> พูดน่ารักมากเลยอ่ะ